ตาเขาสวยอ่ะ
ตาสวยมาก
ฮะความจริงก็เขาก็หน้าตาสี
ค่ะ
สวยดี มีอีกวันหนึ่งเขาเดินมาแล้วก็เกาะแขนฉัน เธอตาฉันไม่เห็นแล้ว เธอจำไว้อย่างว่าเป็นยังไงยังไงฉันจะไม่ทิ้งเธอ
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า
จากกรณีข่าวเศร้าการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวและวงการบันเทิงไทย คุณชรินทร์นันทนาคร นักร้องนักแสดงศิลปินแห่งชาติ สามีของอดีตนางเอกดังในตายหยาดน้ำผึ้งอย่างคุณเพชราชวราช ท่านได้จากไปอย่างสงบด้วยโรคชราในวัย 91 ปี เวลาประมาณ 2 นาฬิกาของวันที่ 20 สิงหาคม บรรยากาศภายในงานค่ะ และช่วงพิธีรดน้ำศพเต็มไปด้วยความโศกเศร้า คุณเพชราคู่ชีวิตสุดกลั้นปล่อยโฮ บอกลาครั้งสุดท้ายเมื่อวานนี้ค่ะ 21 สิงหาคม เวลาประมาณ 13 นาฬิกานะคะ ณ วัดธาตุทอง เขตวัฒนากรุงเทพมหานคร นางปัญชลีบุตรสาวค่ะ พร้อมด้วยลูกสาวอย่างคุณหวายปัญญริสานะคะ ผู้เป็นหลานสาวของคุณชรินทร์ค่ะ และบุคคลใกล้ชิดครอบครัวได้เคลื่อนร่างจากโรงพยาบาลตำรวจถึงวัดธาตุทอง มาบำเพ็ญกุศลที่ศาลา 9 วัดธาตุทอง ท่ามกลางความโศกเศร้าและอาลัยของคนในครอบครัว คนสนิทและบุคคลในแวดวงบันเทิงค่ะ ที่เคยร่วมงานกันอย่างเนืองแน่น โดยมีคุณแหวนแหวนค่ะหลานสาวรอรับพร้อมกับเตรียมพิธีรดน้ำ และในเวลาต่อมาอดีตนางเอกชื่อดังนะคะอย่างคุณเพชราชวราชคู่ชีวิตของคุณชรินทร์ได้เดินทางมาถึงวัด โดยมีคุณแหวนแหวนค่ะเข้าไปประคองพาขึ้นศาลาเพื่อร่วมรดน้ำศพค่ะเป็นการไว้อาลัย ทั้งนี้คุณอรวีสัจจานนท์นักร้องคู่ขวัญของคุณชรินทร์ค่ะได้เข้ามาพูดคุยกับคุณเพชราทั้งยังกอดกันร้องไห้ทำให้บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคุณคริสสามีชาวต่างชาติของคุณแหวนแหวนได้อุ้มน้องเอริกนะคะลูกชายเข้ามาร่วมงานด้วย โดยเมื่อคุณแหวนแหวนค่ะได้เข้าไปอุ้มก็ถึงกับปล่อยโฮออกมา ตามที่คุณแหวนแหวนเคยได้เปิดเผยความในใจนะคะอาลัยต่อคุณตาว่าเธอรู้สึกเสียใจที่คุณตายังไม่มีโอกาสได้เจอหน้าของเหลนเลย
วันนี้ก็เอาลูกมาแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยได้พาตัวเล็กมาเจอคุณทวดก็ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย แต่ก็ดีใจค่ะว่ายังได้เชื่อว่าแกรู้สึกได้ เพราะว่าจับมือกันอะไรอย่างนี้เพราะตอนอยู่ที่ ICU ก็ดูคลิปหลานแล้วก็ร้องไห้วิดีโอคอลใช่วิดีโอคอลแล้วแกน้ำตาไหล แกอยากเจอแกรักเด็กอะ
สำหรับบรรยากาศพิธีการรดน้ำศพของคุณชรินทร์นะคะเป็นไปด้วยความโศกเศร้าและอาลัยอย่างสุดซึ้งค่ะโดยมีภรรยาอย่างคุณเพชราอดีตนางเอกในตายหยาดน้ำผึ้งร่ำไห้ด้วยความอาลัยซบลงที่มือของคุณชรินทร์นะคะคู่ชีวิตที่จากไปแทบขาดใจสร้างความเศร้าสลดอาลัยแก่ผู้ที่มาร่วมพิธีทุกคนโดยทางครอบครัวค่ะได้ขอความร่วมมือสื่อมวลชนงดสัมภาษณ์คุณเพชรานะคะเนื่องจากสุขภาพร่างกายและสภาพจิตใจของคุณเพชรายังไม่พร้อมกับความสะเทือนใจต่อการสูญเสียครั้งนี้เชื่อว่าหลายๆคนค่ะน่าจะพอได้รู้เรื่องราวเส้นทางความรักของทั้งสองท่านมาบ้างแล้วที่เรียกได้ว่าเป็นรักแท้และเป็นคู่ชีวิตของกันและกันจริงๆสำหรับเรื่องราวความรักของคุณชรินทร์นันทนาครผ่านการมีชีวิตคู่มา2ครั้งครั้งแรกได้สมรสกับคุณสปานเทียนประสิทธิ์ค่ะซึ่งเป็นน้องสาวของคุณปองทิพย์ภรรยาของคุณสุรัตน์โอสถานุเคราะห์นะคะมีบุตรสาวด้วยกัน2คนค่ะก็คือคุณปัญชลีนะคะเป็นมารดาของคุณแหวนแหวนค่ะและคุณปัญชนิตนะคะซึ่งเป็นมารดาของคุณหวายปัญญริสาค่ะภายหลังนะคะได้หย่าขาดกับคุณสปันค่ะคุณชรินทร์ก็ได้สมรสใหม่กับคุณเพชราชวราชอดีตนางเอกภาพยนตร์ฉายาในตาหยาดน้ำผึ้งโดยมีบุตรด้วยกัน1คนนะคะแต่เสียชีวิตตั้งแต่ยังเล็กจุดเริ่มต้นความรักของคุณชรินทร์กับคุณเพชราค่ะเจ้าตัวนะคะได้เคยเล่าเอาไว้ในรายการคุยแซ่บโชว์เมื่อปี 2564 ค่ะเผยสาเหตุที่จีบคุณเพชรานะคะเพราะว่าเป็นคนสวยค่ะโดยมีคนมาจีบคุณเพชราเยอะมากเลยนะคะส่วนตอนนั้นเนี่ยตนก็ร้องเพลงค่ะคุณเพชราชอบฟังเพลงนะคะจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้จีบอะไรกันมากมายคุณเพชราก็ไม่ได้มองตนมากมายนะคะจริงๆแล้วตนกับคุณเพชราเนี่ยมีงานชนกันบ่อยทำให้ได้เจอกันบ่อยนะคะเขาก็มีงานเยอะเราก็ร้องเพลงเยอะก็รู้สึกว่าจ้าเอ๋กันบ่อยก็เลยมีการชวนกันไปเที่ยวไปกินข้าวก็มีจังหวะที่ต้องหนีนักข่าวไปหาร้านข้าวนะคะเลือกสถานที่ที่อย่าหรูหรามากคบกันอยู่ประมาณ10ปีค่ะจนได้ใช้ชีวิตด้วยกันและในวันที่คุณเพชราต้องตาบอดตลอดกาลคุณชรินทร์นะคะได้พูดให้คำมั่นและกำลังใจนะคะว่าเธอจำไว้ไม่ว่าอย่างไรฉันจะไม่ทิ้งเธอแม้ในช่วงแรกจะลำบากแต่ก็ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขโดยเผยว่ารุ่นนี้ไม่ต้องบอกรักแล้วมันอยู่ที่หัวใจส่วนเคล็ดลับของชีวิตคู่ที่ทำให้ประคองชีวิตคู่มาถึง50ปีคุณชรินทร์ค่ะเผยว่าคือห่วงใยซึ่งกันและกันนับเป็นรักที่ตราตรึงใจแฟนๆไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะโดยสาเหตุของการสูญเสียการมองเห็นของคุณเพชราเจ้าตัวได้เคยเล่าเอาไว้นะคะย้อนกลับไปเมื่อปี 2513 ค่ะขณะที่ถ่ายทำภาพยนตร์ไทยใหญ่นะคะคุณเพชราเริ่มประสบปัญหาด้านการมองเห็นสืบเนื่องมาจากการทำงานหนักจนไม่ได้พักสายตาค่ะและต้องรับบทร้องไห้อยู่นับครั้งไม่ถ้วนนะคะประกอบกับการที่ระหว่างถ่ายทำต้องใช้แสงไฟแผ่นรีเฟกค่ะส่งผลให้กระทบกับจอกระจกตาอย่างเลี่ยงไม่ได้จนปัญหาเรื่องดวงตาค่ะค่อยๆลุกลามหนักมากยิ่งขึ้นอีกทั้งด้วยหน้าที่ทางการงานค่ะยังทำให้ไม่ได้มีโอกาสนะคะได้ไปหาแพทย์ตามนัดและยังแพ้ยาค่ะที่ใช้รักษาตัวจนน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะเป็น60กิโลกรัมจากเดิมเนี่ย 47-48 กิโลเท่านั้นทั้งยังต้องเจอเอฟเฟกต์ผมร่วงนะคะมีฝ้าดำขึ้นทั่วร่างกายค่ะและอาการหนักหายใจไม่ออกกลืนน้ำไม่ได้นะคะหลังจากที่เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลการทำงานของไตหยุดพิษของยาค่ะทำให้ตัวบวมจนต้องรอนะคะให้พิษของยานั้นลดลงจากที่เคยสวมใส่แว่นดำค่ะและนั่งแท็กซี่ไปไหนมาไหนได้เองนะคะตอนหลังค่ะก็มองไม่เห็นออกไปไหนคนเดียวไม่ได้ค่ะต่อมาก็ได้เข้ารับการผ่าตัดดวงตาค่ะแต่ผลกลับทำให้ยิ่งเลือนลางนะคะและในช่วงกลางปี 2524 ค่ะ กลายเป็นตาบอดสนิทในที่สุด หลังจากนั้นค่ะก็ได้ห่างหายจากวงการไปค่ะ ในช่วงตลอดปลายปีที่ผ่านมานะคะ มีหลายคนประสงค์ที่จะบริจาคดวงตาให้สามารถกลับมามองเห็นให้ได้อีกครั้ง แต่เป็นไปได้ยากเนื่องจากว่าเสียที่ประสาทตาไม่ใช่แค่ดวงตา ในช่วงต้นปีพุทธศักราช 2552 ค่ะ คุณเพชราได้ให้สัมภาษณ์กับทางรายการโทรทัศน์ครั้งแรกในรอบ 30 ปี ในรายการวูดดี้เกิดมาคุยนะคะ พร้อมกับเปิดใจค่ะที่ไม่ได้เปิดเผยใบหน้า และบอกสาเหตุที่เก็บตัวเงียบนะคะ ยอมออกรายการโทรทัศน์นะคะ แต่ยังคงไม่เปิดเผยหน้าตากระทั่งกรกฎาคมปี 2552 คุณเพชราค่ะได้รับงานโฆษณาลิปสติกมิสทีนนะคะจากการที่เข้าไปติดต่อเจรจาถึง 9 ครั้ง โดยรายได้จากการทำงานครั้งนี้คุณเพชราจะบริจาคให้กับองค์กรการกุศลทั้งหมดส่วนหนึ่งจะมอบให้กับมูลนิธิคนตาบอดแห่งประเทศไทย และเมื่อประมาณกลางเดือนกันยายนปี 2552 โฆษณาประชาสัมพันธ์ได้เผยแพร่ค่ะ โดยตัวแรกนะคะที่นำเสนอภาพของคุณเพชราในอดีต และตัวที่ 2 มีพรีเซนเตอร์ของมิสทีนคนก่อนๆค่ะมาพูดถึงจุดเด่นของโฆษณาตัวนี้ ซึ่งนับได้ว่าเป็นโฆษณาทางโทรทัศน์ตัวแรกที่คุณเพชรายอมปรากฏใบหน้าให้เห็นในรอบกว่า 30 ปี ทั้งนี้ค่ะท่านผู้ชมอีกความน่ารักและก็ซึ้งสุดๆของทั้งคู่นะคะ ครั้งหนึ่งคุณชรินทร์ค่ะ เคยร้องเพลงจีบคุณเพชรานะคะ อย่างบทเพลงรักอมตะอย่างหยาดเพชรนะคะ ที่เหมือนเป็นตัวแทนความรักของคุณชรินทร์ค่ะ ที่มอบให้กับคุณเพชราชวราชหญิงผู้เป็นที่รักนะคะ ที่ไม่เคยจางหาย และผ่านบทพิสูจน์กันมามากมายจนทุกคนค่ะ ต่างบอกว่านี่คือรักแท้ หยาดเพชรเป็นบทเพลงแนวลูกกรุงค่ะ ที่ขับร้องโดยคุณชรินทร์นันทนาคร แต่งคำร้องโดยคุณชาลีอินทรวิจิตรค่ะ และทำนองโดยคุณสมานการชนะพลินนะคะ เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องเงินเงินเงินที่ออกฉายในปีพุทธศักราช 2508 ค่ะนำโดยคู่ขวัญจอเงินนะคะ ในยุคนั้นอย่างคุณมิตรชัยบัญชาและคุณเพชราชวราช
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า
ทั้งนี้ภายในงานเมื่อคืนค่ะทางด้านของคุณส้มอรวีนะคะนักร้องลูกกรุงลูกทุ่งที่ร่วมงานกันกับคุณชรินทร์ค่ะศิลปินแห่งชาติผู้ล่วงลับมาตลอดเวลา 20 ปีสุดอาลัยนะคะเปิดใจทั้งน้ำตาเผยห่วงสุดท้ายสิ่งที่ท่านห่วงที่สุดก็คืออาอีทค่ะหรือว่าคุณเพชราชวราชนั่นเองนะคะเพราะว่าอาอีทมองไม่เห็นท่านก็คอยเป็นดวงตาให้เป็นกำลังใจเป็นทุกอย่างส่วนที่ตนรักท่านมากนอกจากจะเป็นศิลปินในดวงใจแล้วท่านเป็นสุภาพบุรุษมากๆดูแลอาอีทอย่างดีมาโดยตลอด
คนไทย สูญเสียมาก เราได้ยินเสียงเพลงของอา แล้วก็หลงรักเพลงเก่า แล้วก็ร้องเพลงบันทึกวรรณกรรมมาตลอด กว่า 20 ปีเนาะร่วมงานกัน อาก็จะ ชอบร้องว่าขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพอะค่ะ ก็จะมีอรวีอยู่ เกือบทุกครั้งได้มาทำงานกับอาก็ รักตลอด และก็จะรักตลอดไป คิดว่าอาห่วงอาอีทเมื่อก่อนนี้อ่ะคุณ อาอยู่ก็ยังเป็นดวงตาให้เนาะเป็นกำลังใจเป็นทุกอย่าง อันนี้ที่รักอามาก ที่รักอามากนอกจาก เป็นศิลปินในดวงใจ เรามีความรู้สึกว่า อาเป็นสุภาพบุรุษ มาก อาดูแลอาอีทตลอด
เรียกได้ว่าเรื่องราวความรักของทั้งคู่ค่ะนิยามคำว่ารักแท้ได้อย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามนะคะ ทาง TOP DARA ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณชรินทร์อีกครั้งด้วยค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ